กำลังตัดต้นมะม่วงครับมหากรุง Channel เนื่องจากว่า ใช้ นี่ฮะหินเจีย ใส่ นี่ครับผม ตัดไปบางแล้วเพราะว่า มันติดอาคารหลังคา มันทำให้หลังคา น้ำย้อนฮะใบไม้มันขึ้นเป็นนั้นผมจะตัด จะให้ดูนะวิธีตัด ลองดูว่าเป็นอย่างไรนะฮะ DIY นะครับผม ลองดูว่าใช้ หินเจีย ต้องใช้น้ำมันเครื่องช่วยด้วยนะฮะ นี่ฮะ นี่สำคัญเลยต้องหล่อแล้วก็ นี่ฮะ นี่ครับผม มีสองต้นนะฮะ เรียบร้อยลงไปหนึ่งต้นแล้ว นี่นะครับ มันขึ้นหลังคาฮะจำเป็นจะต้องทำเพราะว่า ทำให้หลังคารั่วหนึ่งต้นแล้วฮะ บังคับทิศทางไปทางนู้นนะฮะ วิธีบังคับทิศทางก็คือเฉือนไปฝั่งนู้นก่อนจะให้ลงฝั่งไหนเฉือนฝั่งนั้นก็แล้วเฉือนอีกทางหนึ่งนะครับ นะอีกต้นหนึ่งนะฮะ ระวังหลังคาด้วย หยอดน้ำมันเครื่องเลยนะหินเจียนะหินเจีย อันนี้มัน ใช้ลูกหมูฮะ ทำ ตัดไป อ๋อน้ำมันเครื่องมันสามารถหยอดในนี่ได้ ในกระปุกได้ นี่นะฮะ หยอดกระปุกตรงนี้มันจะมีน้ำมันหยอดอยู่ นี่ครับผม แล้วก็หยอดตรงโซ่อีกนิดก็ได้ สำคัญน้ำมันเครื่องมันช่วยให้ นี่ครับ ให้ดูเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายตอนก่อนเอาลงนะ นี่ลงไปละอัน ครับ อ่ะ อีกกิ่งหนึ่งนะ บังคับทิศทางไปทางไหนก็ต้องเฉือนฝั่งนั้นก่อน นะครับ ฝั่งนี้ เรียบร้อย เอาละอีกต้นหนึ่งนะฮะ เอาเลย อันนี้เสี่ยงมาก เลย นิดเดียวนะฮะ ดัน น่าจะดันไปฝั่งนู้น เดี๋ยว เอาอะไรดันดี มันจะเอียงมาทางหลังคาสิ ดูก่อน ครับผม อันนี้มันเหลือนิดเดียวเอง แต่ว่ากิ่งมันน่าจะ มันกลัวจะมาทางหลังคาแหละครับ เราหันอย่างนี้ดีกว่า เอาละเรียบร้อย ครับผมเรียบร้อยแล้ว นี่ครับผมป้องกัน เพราะว่ามันคราวที่แล้วน้ำรั่วเข้ามาในห้องครับเพราะว่ามีหลังคานี่นะฮะ มะม่วงนี่แหละฮะ